สวัสดีทุกคนนะครับพบกับ Minecraft Party Game นะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะไปสุ่มด่านต่างๆดูนะครับว่าเราจะได้อะไร อันนี้คืออ๋อ อันนี้คือให้อยู่ตรงนี้ให้นานที่สุดนะครับ โอเค โอ้โหใช้ปลาตีนะครับปลาใช้ปลาตบกัน ใช้ปลาตบกันนะครับโอ้โหไม่ธรรมดาเอานี้ก่อนนี่โอเคโอเค เหลืองนี่น่าจะโหดนะไอเหลืองเนี่ยเหลือง ไอเหลือง โอ้โหไอเหลืองไอเหลืองด้วยเหลืองด้วยเหลือง โอ้โหไอเหลืองไอเหลือง เหลืองนี่นี่ออกไปนี่ออกไป โอ้โหปิวปิวโคตรไกลอ่ะ โอ้โห ยังไงต่อ9วิอีก9วิครับอุ้ย ไม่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  ไม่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  ไม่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  โอ้โหโอ้โหโอ้โหนี่ด่านฆ่าสัตว์ใช่ไหม สัตว์แต่ละตัวก็จะมีแต้มให้นะครับเช่นเนี่ยหมู3นะครับไก่1วัว5ใช่ไหมเอามีลบด้วย มีลบด้วยมีลบด้วยมีลบด้วย ลบติดลบติดลบระวังนะฮะ โอ้นี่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 ของดีของดี ไม่เป็นไร โอ้โหโอ้โห โอเค โอ้ วัววัววัว สวยสวย สวยสวย เอ้ยนั่นยีนิ่งทำไมวะ โอ้โห โอ้โหโอ้โห3โอ้3วิ โอ้โห โอ้ผมติด1ใน3นะฮะ ได้2ดาวใช่ไหม โอเคนี่กระโดดนะฮะมา let's go โอ้โอ้ อ๋อมันมีติดตรงนี้นิดหนึ่งกระโดดขึ้นมาโอเคอึ๊บ อึ๊บอึ๊บอึ๊บโอเค easy แล้วฮะ ต่อไป อึ๊บ เอา อึ๊บ อึ๊บโอ้โหมีคนถึงแล้วนะฮะมีคนถึงแล้ว โอ้โห อึ๊บอึ๊บ อึ๊บ อึ๊บอึ๊บ เยี่ยมครับถึงแล้วครับเข้าที่โอได้ติด1ใน2แล้วฮะเดี๋ยวดูผู้ชมหน่อยฮะดูผู้ชม ติดตรงไหนกันเอ่ยตรงนี้นะเองนะฮะ อ๋อ อ้าวตรงนี้ยังไม่ผ่านใช่ไหม ยังไม่ถึงกันเลยนะฮะอุ้ยลูกอ๋อมันติดตรงนี้ใช่ไหมครับ อ๋อติด1ใน2นะฮะ เราเล่นไปแล้วอันนี้เกมที่5โอ้ให้ขุด โอเคมันมีไม้มี หินแล้วก็มีดินนะฮะ โอเคโอ้ เอาขุดเริ่มจากไม้ก่อนครับไม้ ไปหินนะฮะหินนี้ดิน ก็ต้องใช้เครื่องมือให้ถูกกับอุปกรณ์เนี่ยใช้อุปกรณ์ให้ถูกกับสิ่งที่เราขุดนะฮะอันนี้เป็นหินนะฮะ แล้วก็เป็นดินก็ต้องใช้พลั่วไม้ก็ใช้ขวาน นี่ก็ใช้ pickaxe นะฮะ ไม้ โอ้โห โหต้องไวนี่ต้องไวยกเว้นถ้าลงเร็วกว่าเปิดโปรนะฮะเปิดโปรทุกทีเดียวก็ easy แล้วนะฮะ หิน โอเคจะถึงแล้วครับจะถึงแล้วสวยสวยผมมีคนลงไปแล้วโอ้โหมีคนลงไปแล้ว โอ้โห นิดเดียวนะฮะนิดเดียวนะอีกนิดเดียว น่าจะอีกสัก5บล็อกมั้งครับโอ้โห เอาอย่างน้อยก็ติด1 ใน 3อันนี้คืออะไร สีอ๋อยิงให้โดนสีน้ำเงิน ยิงให้โดนคนอื่นก็จะมีสีของเขานะโอเค สีน้ำเงินสวย สวย สวยเอา โอ เค เอ ไม่โดน สวย สวยครับ เงินอยู่นู่น เงิน น้ำเงิน น้ำเงิน น้ำเงินโอ้ย โอ้ย โอ้โห โอ้หมดเวลาก่อน ทำไมผมกากกันเลยครับ โอเคอันนี้คืออ๋อหลบระเบิดนะฮะ โอเค โอเคแล้วหลบระเบิดจากข้างบนนะฮะ โอ้โหเลือดทำไมน้อยอย่างวะ โอ้โหใช้ได้ใช้ได้ครับใช้ได้ อยู่คนกลุ่มใหญ่ไว้ โอ้โหมาละมาละ ระวังล่วงน้ำ โอ้เลือดติ่งเดียวให้มาติ่งเดียว ถ้าโดนสะเก็ดระเบิดนี่น่าจะตายแล้วมั้งครับ เฉียดเฉียด โอ้มาละเริ่มรัวแล้วครับเริ่มรัวแล้วโอ้โหตุ้มตั้มโอ้โห มาละรัวแล้วชิบหาย รัวแล้วครับอุ้ยโอ้โห โอ้ โอ้โอ้ โอ้ โอ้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  shit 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 โอ้ shit shit โอ้โอ้เฉียดหน้ากูไปโอ้โอ้แล้วกี่คนเนี่ยโอ้เหลือ4คน โอ้โห what โอ้โห what do you do โอ้ โหรัวๆเลยครับรัวๆรัวๆ โอ้รัวๆเลยรัวๆ เอาละเอาละเอาละโอ้โหลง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  โอ้โหโอ้โหเอ้าเอ้าผมเหลือคนสุดท้ายเหรอเอ้า what โอ้ ไม่โหดจริงๆเหลือคนสุดท้าย อันนี้คือเราจะวาง ไอเนี้ย ให้มันเหมือนกับบนกระดานนั้นนะฮะ โอเค อันนี้โอเค อิฐหินทองเอ้ยเอ้ย โอเคไม่ใช่ทองตรงกลางเนี่ย โอ้โห สายตาไม่ดีนะฮะ หิน ตรงนี้ อันนี้ แล้วก็ไม้ ก็ไม้อีกอันหนึ่งก็เป็น อะไรวะนี่ปะ เฮ้ยไม่ใช่ดิน โอ้โหอันนี้เป็นดินโอ้โหนิดเดียว โอ้ โอ้ shit ได้เอ้ยผมอย่างน้อยก็ติด1 ใน 3นะฮะโอเคติด1 ใน 3ได้7ดาวนะครับก็ถ้าใครชอบ คลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะฮะ